สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอังคารที่ 30 กรกฎาคม 2018 นะครับอยู่กับประชุยทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับวันนี้นะครับพลพรรคปืนใหญ่อาร์เซนอลก็เดินทางถึงฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้รับการต้อนรับจากแฟนอย่างอบอุ่นพูดถึงการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากแฟนบอลนะครับก็แน่นอนวิกเตอร์ โยเกเรสน่าจะเป็นคนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในหมู่นักเตะของอาร์เซนอลในชั่วโมงนี้นะครับด้วยหลักฐานการทำลายสถิติยอดขายเสื้อของเขานะครับซึ่งแม้จะไม่ได้ระบุว่าจำนวนยอดที่ขายได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่แต่ว่าก็ทะลุสถิติเดิมของยอดขายเสื้อนักเตะอาร์เซนอลไปแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าหากว่ายอดรายได้จากการจำหน่ายเสื้อของวิกเตอร์ โยเกเรสมันทำรายได้มหาศาลให้กับอาร์เซนอลเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลเปลี่ยนนโยบายการซื้อขายนักเตะก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีการดึงเอาดาวดังระดับซุปเปอร์สตาร์เพื่อเข้ามาจำหน่ายยอดขายเสื้อซึ่งจะช่วยชดเชยในส่วนของค่าตัวที่จ่ายไปเนี่ยก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวและถึงแม้มิเกล อาร์เตต้าจะบอกเอาไว้เป็นในนะว่าตลาดซื้อขายนักเตะยังอีกยาวไกลนะครับอาร์เซนอลยังคง active ในตลาดซื้อขายนักเตะแต่ว่าเมื่อดูจากงบประมาณที่ใช้จ่ายไปร่วมๆ200 ล้านปอนด์จากการดึงเอาเกป้าอาริซาบาราก้าจากเชลซีมาด้วยมูลค่า 5 ล้านปอนด์คริสเตียนนอร์การ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดราวๆ10 ล้านปอนด์นะครับตัวเลขกลมๆก็ปาเข้าไป 15 ล้านปอนด์นะครับรวมกับ 55 ล้านปอนด์ของมาร์ติน ซูบิเมนดี้ก็กลายเป็น 70 ล้านปอนด์บวกกับค่าตัวของโนนี่มาดูเอเก้อีก 50 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับเอาตัวเลขกลมๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆก็จะกลายเป็น 120 ล้านปอนด์บวกกับค่าตัวของวิกเตอร์ เกลโกเรสราวๆ 65 ล้านปอนด์นะครับก็จะกลายเป็น 185 ล้านปอนด์ซึ่งก็มีคริสเตียนมอสเกราอีกราวๆ 15 ล้านปอนด์นะครับเอาตัวเลขกลมๆบวกดูแล้วเนี่ยก็ราวๆ 200 ล้านปอนด์มากน้อยกว่านี้ก็คงจะไม่มากนักและถึงแม้ว่าคีเรนแม็กไกวผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินของสโมสรฟุตบอลในอังกฤษจะระบุว่าอาร์เซนอลสามารถใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างสบายๆ 200 ล้านปอนด์โดยไม่ต้องกังวลกับกฎ PSR แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับสื่ออย่างฟุตบอลลอนดอนระบุว่าอาร์เซนอลจะต้องขายนักเตะออกไปจากทีมก่อนที่จะมีความสามารถทางด้านการเงินดีพอที่จะปิดดีลนักเตะระดับ big name เข้ามาสู่สโมสรนะครับซึ่งรายชื่อที่สื่อพูดถึงในช่วงนี้นะครับก็ต้องยกให้เอเบรซี่เอเซ่ของคริสตัลพาเลซซึ่ง แม้ว่าผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือระดับสูงอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนจะยังไม่ยืนยันนะว่าอาร์เซนอลมีการพูดคุยกับคริสตัลพาเลซแม้ว่าจะยืนยันความสนใจของอาร์เซนอลที่มีต่อนักเตะรายนี้แต่ว่าสื่อเจ้าอื่นๆนะครับอย่างฟุตบอลทรานสเฟอร์หรือแม้แต่เซบาสเตียนวีดาลนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้สื่อข่าวที่หยิบยกตัวเลขแล้วก็ข้อตกลงของอาร์เซนอลกับคริสตัลพาเลซขึ้นมานำเสนอนะครับโดยเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับคริสตัลพาเลซนะครับเกี่ยวกับเงื่อนไขการจ่ายเงินค่าตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้โดยอาร์เซนอลจะต้องจ่าย30ล้านปอนด์ก่อนเป็นก้อนแรกนะครับส่วนที่เหลืออาร์เซนอลจะต้องจ่ายให้หมดภายใน24เดือนซึ่งก็เป็นอีกกระแสหนึ่งนะครับที่แสดงถึงความเคลื่อนไหวของดีลนี้แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อมูลระบุออกมาว่าอาร์เซนอลสามารถจ่ายค่าตัวของเอบริซี่เอเซ่เป็น3งวดงวดละ20ล้านปอนด์แล้วก็ add-on ต่างหากตามเงื่อนไขที่จะมีการบรรลุกันแล้วแต่สถานการณ์นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซอย่างโอลิเวอร์ การ์ดเนอร์นะครับก็ได้ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับในโอกาสที่เขาพาทีมไปทัวร์ pre-season ที่ออสเตรียนะครับว่าผู้บริหารสโมสรคริสตัลพาเลซเนี่ยได้ให้สัญญากับเขานะครับว่าจะมีการดึงนักเตะเข้ามาเสริมทีมอีกหลายคนและถึงตอนนี้แม้ว่านักเตะของคริสตัลพาเลซที่มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายออกไม่ว่าจะเป็นเอบริซี่เอเซ่ชองฟิลิปมาเตต้าอดัมวอร์ตันหรือแม้แต่มาร์เกฮียังคงอยู่กับทีมนะครับแต่ว่าเขาก็คาดหวังว่าสโมสรจะดึงนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมมากขึ้นแล้วก็หวังว่านักเตะของเขาจะยังคงอยู่กับทีมต่อไปนะครับซึ่งแฟนบอลอาร์เซนอลเองก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าอาร์เซนอลจะมีความพึงพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่โดยหวังพึ่งโนนี่มาดูเอเก้เลนโรทอสซาแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ในการทำเกมฝั่งซ้ายหรือไม่นะครับหรือว่าจะพยายามดึงเอานักเตะที่เชื่อว่ามีศักยภาพมากกว่าเนี่ยเข้ามาเสริมทัพซึ่งนอกจากเอเซ่แล้วก็มีชื่อของแอนโทนีกอร์ดอนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีความเชื่อมโยงกับการดึงเอาโรดิโก้ของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมด้วยอย่างที่เราได้พูดคุยกันมาตลอดแต่ว่าส่วนตัวเชื่อว่าดีลของเอบริซี่เอเซ่เนี่ยมันดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาร์เซนอลก็ต้องจัดการเรื่องของงบประมาณของตัวเองให้เอื้อต่อการดึงนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพนะครับโดยสื่อเองก็พยายามจะเชื่อมโยงกับการที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยดึงเอาโมเมดคูดุสของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมนะครับซึ่งนั่นก็เป็นการทำให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยมีงบประมาณในการที่จะเสริมทัพของตัวเองแล้วก็เล็งที่จะดึงเอาฟาบิโอ วิเอร่านักเตะตัวที่เป็นส่วนเกินของอาร์เซนอลเนี่ยไปร่วมทีมนะครับโดยสื่อมองว่าอาร์เซนอลเล็งที่จะเรียกค่าตัวของฟาบิโอ วิเอร่าอยู่ที่20ล้านปอนด์นะครับนอกจากนี้ เลนโดรทรอสซาเองก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่มีโอกาสที่จะได้ย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าการเปลี่ยนเอเย่นของเขาจะไม่ได้เป็นเพราะว่าต้องการย้ายทีมแต่ว่าเกิดจากปัญหาสุขภาพของตัวเอเย่นเองแต่ว่าด้วยความที่เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกถึงความมั่นคงในโอกาสสำหรับการลงเล่นภายใต้การคุมทีมของมิเกลเรต้านะครับแล้วก็ด้วยระยะเวลาของสัญญาที่เหลืออีกแค่1ปีถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะสามารถขยายได้อีก1ปีก็อาจจะเป็นความคิดที่ไม่เลวนักนะถ้าหากว่าจะขายนักเตะรายนี้ออกไปถ้าหากว่าได้ค่าตัวที่เหมาะสมซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยเล็งเอาไว้แถวๆ17ล้านปอนด์แต่ก็อีกนั่นแหละ17ล้านปอนด์แลกกับคุณภาพระดับทรอสซาอาร์เซนอลจะหาซื้อที่ไหนได้ในตลาดช่วงนี้เชื่อว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเชื่อว่าเก็บไว้ก็คุ้มนะครับแต่ว่าในส่วนของการขายเนี่ยตอนนี้ก็มีรายงานจาก ฟลอเรน เพลเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวของ Sky Sport Germany นะครับก็ระบุว่า Borussia Dortmund เนี่ยกำลังจับตาดูสถานการณ์ของนักเตะทีมชาติเบลเยียมรายนี้อยู่นะครับรวมถึงมีอีก2ทีมในพรีเมียร์ลีกซึ่ง ฟลอเรน เพลเทนเบิร์กไม่ได้ระบุว่าเป็นทีมไหนเนี่ยก็กำลังจ้องที่จะหาโอกาสดึงเอาทรอสซาไปร่วมทีมนะครับซึ่งทรอสซาเองก็ยังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่ออกไปนะเพราะว่าก็รอที่จะดูโอกาสของตัวเองว่าในทีมอาร์เซนอลฤดูกาล 2025-2026 เนี่ยเจ้าตัวจะได้รับโอกาสมากน้อยขนาดไหนซึ่งก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามนะครับดูมีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะขายเลนโดรทรอสซาออกไปเมื่อเทียบกับนักเตะคนอื่นๆถึงแม้ว่าจะมีอีกหลายคนที่อาร์เซนอลต้องการจะขายออกไปไม่ว่าจะเป็นริสเนลสัน ฟาบิโอ เวียร่า อัลเบิร์ต ซัมบี้ โลกองกาอาจจะรวมถึงกาเบรียล เชซุสแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกด้วยแต่ว่าก็ยังไม่มีดีลไหนที่ดูมีความเป็นไปได้มากนักนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าอันเดรียเบอร์ต้าเนี่ยจะมีฝีไม้ลายมือในการขายมากขนาดไหนนะครับหลังจากที่ได้โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในการซื้อนักเตะเข้าสู่ทีมมาแล้วและพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถปิดดีลได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับใช้เม็ดเงินไปอย่างคุ้มค่าสุดๆกับคุณภาพของนักเตะที่ได้เข้ามาพัฒนาทีมของปืนใหญ่อาร์เซนอลในฤดูกาลหน้าเอาล่ะสำหรับวันนี้มีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ